สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาเช็ค D-Max นะครับ ไฟโชว์หน้าเครื่องไฟแบตโชว์กับไฟเบรกโชว์นะครับ สตาร์ทแล้วจะไม่หาย ลองดูนะครับ เนี่ยไฟแบตจะยังไม่หายนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเช็คไดชาร์จดู ไดชาร์จเสียหรือเปล่า ลองไปถอดขั้วลบดูนะครับ ถอดขั้วลบดูนะครับ ถ้าดับ แปลว่าไดชาร์จเสีย ถ้าดับนี้ถ้าเครื่องดับไดชาร์จจะ มีปัญหานะครับถอดไดชาร์จเช็ค เครื่องดับนะครับ ไดชาร์จมีปัญหา ไดชาร์จอยู่ตรงไหนไดชาร์จ ต้องถอดไดชาร์จมาเช็คไดโอดดูนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คฟิวส์ ตัวนี้อยู่นะครับ อัลเตอร์เนเตอร์ ฟิวส์ 10 แอมป์นะครับ จิ้มลบไปเลยจิ้มลบไปแล้วก็เช็ค ฟิวส์ตัวแรก เอมิเตอร์12 โวลต์ 12 โวลต์ไม่ขาดนะครับ 12 โวลต์ ไดชาร์จ ไดโอดน่าจะพังนะครับเดี๋ยวถอดไดโอดไดชาร์จเช็คดูอีกที ฟิวส์ไม่มีปัญหาไม่ขาด เช็คฟิวส์12 โวลต์ 12 โวลต์นะครับไม่ขาด สวัสดีครับเราจะมาถอดไดชาร์จกันนะครับ หมุนไปเลย ครับถอดฝาออกถอดน็อตออกแล้วนะครับ เดี๋ยวถอดดูเป็นฐานตัวนี้ เดี๋ยวครับเราเช็ค มอเตอร์ไม่เสียนะครับ เราเช็คที่ไดโอด วงจร bridge rectifier ครับ ไดโอด ตัวนี้นะครับเสีย เราไปซื้อไดโอดมาทั้งชุดเลยแล้วก็ เดี๋ยวเปลี่ยนแปลงฐานด้วยแปลงฐานก็เริ่มจะหมดแล้ว เปลี่ยนทั้งชุดเลย ทั้งเป็นฐานและไดโอดชุด ไดโอด เช็คมอเตอร์ไม่เสียนะครับ โอเคเดี๋ยวลองเปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวมา test กันใหม่นะครับ เอารุ่นนี้มาแทน ครับเปลี่ยนใหม่โอเคเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะครับ สวัสดีครับตอนนี้เรา เปลี่ยนไดชาร์จเสร็จแล้วเอานัดถอด นัดลองถอดขั้วลบออกดู โอเคถอดขั้วลบออกเครื่องไม่ดับนะครับผ่านนะครับ โอเค เอาไฟขึ้น เดี๋ยวมาดูไฟแบตหน้ารถดู โอเคโชว์ไฟแบตหายไปแล้ว เบรกมือถ้า ไดชาร์จเสียมันจะขึ้นคู่กันนะครับ ตอนนี้เอาเบรกมือลง จะดับแล้วเบรกมือ โอเค ผ่านนะครับผ่าน เดี๋ยวที่เปลี่ยน ไดโอดไป
ไม่เอาแล้วพูดเอง
นี่ไง เปลี่ยนไดโอดไปนะคะ